สวัสดีเพื่อนช่างนะครับ วันนี้นะครับจะมาลงกาวแท่นให้ดูนะครับ แท่นเก่านะครับ อุปกรณ์นะครับ คัตเตอร์นะครับเก่าๆครับ แล้วก็ หัวแรงธรรมดาครับ หัวแรงทั่วไปนะครับยี่ห้อฮาโก้นะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยครับ ขูดก่อนนะครับลำดับแรกนะครับ นี่คัตเตอร์นะครับ ใช้หลังมีดนะครับ ใช้ตรงนี้นะครับ ขูดไปครับ นี่แท่นเก่านะครับ สีหนา โอเคครับ แค่นี้พอนะครับ หัวแรงมาเลยครับ หัวแรง นี่ครับ กดแช่ไปเลยครับ วางนะครับ วางหัวแรงกดแช่นะครับ รอครับ รอ จี้ไว้เลยครับ จี้ไว้เลย โอเคครับ เรียบร้อยครับ โอเคดูนะครับ ติดนะครับ กล้องไม่โฟกัสซะงั้น นี่นะครับ ติดเรียบร้อยนะครับ บัดจีสายเลยนะครับทีนี้